โอ้ my gosh
โอตาสา ไม่เคยฟัง
โอ้ ถ้าเราไปจาก ที่นี่เราก็จะเอาไม้ไปไม่ได้
พี่มูลสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผม
พี่ม่วงสวัสดีครับ
พี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายหายไปไหนมานี่ คิดถึงแทบแย่
ไปนี่มาสวัสดีครับผม
พี่โอสวัสดีครับ
พี่มูสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่มูลสวัสดีครับ
ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปนี่มาครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดี
ไปไหนครับไปไหนมาครับพี่ชาย
ไปตามหาเสียงของหัวใจมา
<laughs> อ๋อแล้วพี่ชายหาเจอไหมครับพี่ชาย
ไม่เจอครับ เพราะว่า
โอ้ยนี่ขำขำฟรีเลยพี่
ไม่ไม่ใช่ครับไม่
เพราะว่าใจอยู่ที่เธอก็เลยไม่เจอหัวใจ เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
อืม ก็ดีแล้วเข้าใจไว้
พี่ชายหายไปหลายวันเลยนี่ปิ้งไก่ก็คิดถึงนี่
สมาชิกเรา คนในคลับเราเป็นไงบ้าง
ลั่นจ้ะลั่นทุ่งสะดุ้งเผาบุ้งไฟแดงเลยเขาก็เล่นกิจกรรมทุกวันจ้ะใช่จ้ะ
ลั่นเลยแล้ว มีอะไรมาใหม่ไหมครับ
เห็นเมื่อกี้
ซาซ่าโดเนทให้ 100 บาท
มี เพื่อนในแก๊งบอกว่า
ขอบคุณนะครับพี่ซาซ่า
วันนี้เขาจะลอง beta test ครับงัดร้านครับ
อาทิตย์หน้าเอ็นดูขนาดนี้ ใครไม่รักพี่รักนะลูบหัวปุปุ
อะไรนะ
เขาบอกว่าเขา เห็นเพื่อนในแก๊งบอกว่าวันนี้เขาเพิ่มงัดร้านเข้ามาครับ beta test อ่ะ
พี่เจี๊ยบสวัสดีครับพี่
หุยงัดร้านเลยเหรอครับ
ใช่แต่ปิ้งไก่จะเอามาลงเหมือนกันนะปิ้งไก่เป็นเบจิต้านะแต่นี้แค่ beta ไงแต่ปิ้งไก่จะเบจิต้า
ว้าว ว้า วงัดร้านมาแล้วเหรอครับไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย Oh my gosh
แล้วงัดทางงัด พี่ชายว่างัดทางงัดจะมาด้วยไหมครับ
Oh my gosh ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
พี่ชายครับช่วยตกใจหน่อยครับพี่ ดูไม่ค่อยตื่นเต้นเลยครับ
ว้า ว Oh my gosh ตื่นเต้นไหมครับเอ้ยสวัสดีครับผม
พี่มูลสวัสดีครับ
แล้วพี่ชายจะอยู่เล่นด้วยกันไหมล่ะครับพี่งัดร้านนี่
อยู่สิ แต่ว่า อยู่ วันนี้วันอะไร
วันนี้ วันศุกร์ครับ
อยู่ถึงวัน อาทิตย์
ทำไมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง เดินทางกลับแล้วล่ะ
เอาแล้วปิ้งไก่อ่ะ
เราต้องเดินทางไป ยังอีกประเทศหนึ่ง
เอาแล้วปิ้งไก่ล่ะพี่ชาย พี่ชาย จะไป จากกันดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนพี่จะไป
อะไรก็รอมันกลับมาไม่เห็นมีใครกลับมาขึ้นแก๊งมาย่ำต่อเลยก็เลยแบบมารอจนไม่อยากรอแล้วไปดีกว่า
คุณย่าเคยบอกไว้ครับคนจะไป ยังไงเขาก็ไปครับแต่ทิ้งของไว้ที่ปิ้งไก่ได้นะปิ้งไก่จะรักษาไว้ให้ครับ เป็นเหมือนของดูต่างหน้าครับ
ว่าจะออกไป โลดแล่น กับ การผจญภัย ในแคปซูล อีกครั้ง
อยู่ฝั่งนี้พี่อยู่ฝั่งนี้
นั่นแหละพี่ชายปิ้งไก่ก็ เป็นกำลังใจให้พี่ชายครับ
พี่เจสวัสดีครับ
แต่แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะนี่ มันเร็วไปนะนี่
เร็วตรงไหนนี่ก็ จะเดือนหนึ่งละ อีก10 กว่าวันก็เดือนหนึ่งละ ไม่คิดว่ามันจะกากขนาดนั้นไง ก็จะ เอากูถามเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ
Yes I know ครับ เอ้ย Yes I am ครับ เอ้ย เออนั่นแหละ Yes I know ครับใช่ปิ้งไก่เข้าใจครับ
อยากเล่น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 
เออเพื่อน
แบเทอร์เจตี้สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับนาย
<laughs>
ประดูซ่า
โอ้โหป่านผมอีกแล้วเพื่อน
ประดังเบซา ครับผมครับพี่ครับพี่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
สวัสดีครับผมครับพี่
โอ้โหป่านผมเสียเลยเพื่อน
สวัสดีครับผมครับพี่ สวัสดีครับพี่เจตตี้ ทำอะไรครับพี่เจตตี้
โอ้โห
วันนี้ทำอะไรดีครับพี่เจตตี้
วิ่งไก่มันเคลียร์พี่มึงนี้เนี่ย
พี่ชายครับ แต่ช่วงที่พี่ชายไม่อยู่คือ brother เจสตี้เขาก็โอ้โหเขา run พึบพับพึบพับอะครับแต่ไม่รู้ run อะไรนะ
เอางี้
แต่
ใครที่ ไม่มีอะไรดีกว่า อาจจะยัง มีอะไรวะวันนี้
ระบบใหม่ปะ
เอ้ย เออเดี๋ยวน่าจะมีอะไรนะพี่ไก่
งัดร้านเบจิต้าเทสครับ
โอ้ my gosh งัดร้านเลยเหรอ
โอ้พระเจ้าโอ้
เวจิต้า
โอ
พระเจ้าพี่ชาย้
god damn man โอเค
ไอ้ปิ้งไก่ไอ้นี่ยังอ่ะมึงบอกยังว่ามีแก๊งเพื่อนมึงปะขึ้นมาใหม่
อ๋อเพื่อนเพื่อนปิ้งไก่จะมาขึ้นแก๊งที่นี่ด้วยพี่ชาย
หืม
จะมาขึ้นฮิโรชิ
ฮิโรชิเหรอคือแก๊งอะไรวะอ๋อจำได้อยู่แฟมแต่ก่อนเพื่อสายฟ้าเหรอ
เออแต่น่าคนละเซตปะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่น่าจะคนละเซต
งัดร้าน เอ้ยงัดร้านเอองัดร้านอ่ะ
<laughs>
โอ้
โคตรทรงอ่ะ
ย คิดงัดร้านอ่ะนาย แล้วเราอ่ะ ก็เดี๋ยวงานร้านมาก็น่าจะแก๊งก็น่าจะกลับมาขึ้นแล้วแหละคิดว่านะ แล้วก็เดี๋ยว
ใช่
เราก็เอาให้เต็มไว้ตลอด เอ้ย เจ๊มึงเอาใครเข้ามามึงคัดหน่อยนะรอบเนี้ยโอเคป่ะ
ใช่ต้องคัดนี่กูจะคัดแล้วเนี่ย
ขอร้องละ เจ็บไม่จำกูซ้ำไปหลายรอบแล้วเนี่ย นะ คัดหน่อย เอาคนที่แบบ อย่างแรกเลยใจเกินร้อยอ่ะใช่ปะ
ใจเกินร้อยอยู่แล้วมันเดี๋ยวรอบหน้าคัดดีๆแล้วเนี่ย ไม่ไหววะ ไม่คัดเลยอ่ะ
อืม อืมก็ตามนั้นแหละ ไม่ต้อง คิดว่าแม่ง แรกๆมันอาจอยู่กับเราแล้วมันดีไงเข้าใจปะ
เออใช่ใช่
แต่พอแบบ
ทุกอย่างมันดีหมดแล้วมัน
เออแต่พอไปสักพักอะไรเงี้ย เรามานั่งเสียดายทีหลังก็ไม่อยากนั่งเสียดายอีกละเบื่อละ
ใช่ผมพูดอยู่กับน้องๆอะเรื่องเนี้ยผมพูดบ่อยอยู่มัน ถามดิผมพูดจริงเรื่องพวกเนี้ยแบบว่ากูแบบ
พี่เจสวัสดีครับพี่มูลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงแรกอะไรมันก็ดีหมดแหละมัน แต่คือคนมันเปลี่ยนได้ทุกเวลาไงมันเวลามันเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนตามกาลเวลายิ่งโตไง
อืม
ทำอะไรไม่ได้
แต่ผมยังไม่โตเลยดิเพราะว่าผมไม่รู้จักโตอะ
ยาก โอ้โห
พอดีว่าผมเป็นเด็กไม่รู้จักโตเลย
โอ้โห
ได้วะพี่ไก่ถ้าเป็นทรงเนี้ย
ได้ครับพี่ชาย สำหรับพี่ชายได้เสมอครับ
เอางี้เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่หันหลังให้เองเลยดึงที่พี่มัดผมไว้แล้วเองตบกับบาลพี่เองนะ
หนึ่งโกอ่ะ
ไ
เออ
หนึ่ง
อ้
แต่ว่า
หนึ่งโกอ่ะ
ไม่เอาพี่ไก่ไม่ทำ
เนี่ยเองเห็นข้างๆว่าเองเอามือซ้ายมาจับจุกพี่เองตบเข้าข้างขวาได้ปะ
พี่ชายหมายความว่าจะให้ปิ้งไก่ขมับเหรอ
หนึ่งโกอ่ะ
มันก็มา
ไม่เอาจ้าโอ้โห
อยู่เป็นนะนี่อยู่เป็นนะ
ถ้าเป็น ถ้า
โอเคเอ้ยถือว่าเองรักพี่
นี่
ไม่เอา
จริงนะอันเนี่ย
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นไม่ค่อยกินเกลียวเท่าไหร่
ถือว่าเองให้ใจเกินร้อยนะถือว่าเองผ่าน เอางี้เดี๋ยวพี่ให้นามสกุลเองโอเคปะ
พี่ชายครั้งที่แล้วโอ้โห
เอางี้ เดี๋ยวพี่ให้นามสกุลกับเองโอเคไหม
โอ้พี่ชาย
เดี๋ยว
พอมันออกมาจากปากพี่ชายแล้วปิ้งไก่ขนลุกเหลือเกิน
เองอยากได้อะไรวินเทอร์เฟล
อะไรก็ได้ขอให้มันเป็นมงคลกับปิ้งไก่
วินเทอร์เฟล วินเทอร์เฟลดาราแรง อันแฟร์ หรือว่าอยากได้นามสกุลอะไรบอก พี่จัดให้ได้ทุกนามสกุลอะ เองอยากได้นามสกุลอะไรเองบอกพี่ โอเคไหม
แล้ว
พี่เหมือนนะเนี่ย พี่เปรียบเสมือนป้าตือในวงการอะ เองอยากอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวพี่ฝากให้
ว่า
อยู่นี่ครับไม่ ไอเรื่องนามสกุลกับไออยู่ไหนเนี่ยตัดไปเลยอยู่นี่ครับจะอยู่ที่นี่แหละอยู่แก๊งนี้แหละ จะให้ปิ้งไก่ไปไหนอ่ะ
อะไรแรกๆมันก็ดีอะไรแรกๆมันก็ดีปิ้งไก่
อ้าวแล้วปิ้งไก่เสมอต้นเสมอไปมาตั้งแต่วันแรกไหมบาร์เทอร์เจตี้เอาง่ายๆอ่ะรอนสันอีกแล้วเข้าสู่โหมดรอนสันอีกแล้ว
โอ้โหแฮดเลยเหรอ
จริงจังอีกแล้วจริงจังอีกแล้วจริงจังจริงจังอีก
ลาด น้ำมันอีกแล้ว
เอ้
แล้ว
ยอย่าเสียงดังเอ้ยอย่าเสียงดังเอ้ย
จริงจังอีกแล้ว
จริงจัง
พี่ชาย
จริงจังอีกแล้ว
เกิน
ครับช่วงที่พี่ชายไม่อยู่อ่ะปิ้งไก่โดนแกล้งทุกวันเลยจ้ะ
จริงจังอีกแล้ว
จริงจังไปเนาะ
อ้าว
จริงจังอีกแล้ว
ใช่เหรอไหนเอ็งมาเล่าให้พี่ฟังดิน้องเอ็งมาเล่าให้พี่ฟังดิน้องเอ็งมาเล่าให้พี่ฟังดิ
ใช่จ้ะ บาร์เทอร์เจตี้เตรียมตัวไว้เลยมีดับมีฮาดิสด้วย
เดี๋ยวจะพูดเรื่องของมึงบ้าง
อะไร ไหนเล่าดิ
จ๋า
เล่าดิเล่าดิมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ช่วงที่พี่ชายไม่อยู่ปิ้งไก่ก็แบบเป็นเด็กดีจ้ะจ้าจ๋าจ้าจ๋าแล้วก็อ้อนทุกคนก็เหมือนเดิมกับปิ้งไก่จ้ะมองปิ้งไก่เป็นทวินอะกระสอบทรายกระทืบเอากระทืบเอาในแต่ละวันจ้ะปิ้งไก่ พูดแล้วก็โอ้ เสียใจจ้ะ มันเจ็บปวดเลยจ้ะพี่ชาย
โอเค เจ็บเหรอ
ไม่จ้ะ ตอนนี้หายเจ็บแล้วจ้ะ
ไม่เจ็บแล้วเหรอ
ไม่แล้วจ้ะไม่แล้วตอนนี้หายแล้วยังพูดไม่จบครับ พี่ชายก็แหม คุณย่าเคยบอกเอาไว้ครับอย่าเพิ่งคิดอะไรเพลินไปหน่อยเลยครับปิ้งไก่ยังพูดไม่จบนะตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
โอเค
จ้าจ้า
เออเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวกูจะว่าน่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้กูไปแล้วนะ
ไม่เอาแบบ
กับแคปซูลละ กัปตันอเมริกาเรียกเลย
ไม่เผื่อมีลั่นไงเพื่อน
เดี๋ยวกลับไปอยู่กับกัปตันอเมริกาก่อน กับแคปซูลก่อนเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกอยากได้เดี๋ยวเปลี่ยนคนมาเดี๋ยวเปิดแคปซูลนั้นใหม่เดี๋ยวเปิดหลอดใหม่ มีแคปซูลอยู่เยอะ
ไปไหนอะแบบ
มีเพื่อนนี่นะไปเจอในแคปซูลเจอเพื่อนชื่อนี่ด้วยมาใหม่ชื่อนโมยังไม่รู้จักนิสัยเลยเคยเห็นแต่ในแคปซูลอย่างเดียว ท่ามัมมี่อ่ะเคยเห็นปะท่ามัมมี่อะ ยืนท่ามัมมี่อยู่
ไปไหนอะแบบ
น่าจะไม่เกินวันอาทิตย์นี้แหละ แต่ก็น่าจะกลับมา run ละแก๊ง เฮ้ย
โอเค
ถ้างานร้านมาแก๊งมันก็ run เนี่ย
ลั่นเลยเนี่ยเริ่มรันแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเบต้ามันแบบไหนอะแบบ
ก็ run กันไป มัน test ครึ่งนี่มันก็ครึ่งแล้วนี่ยังนี่หว่าอีก1 นาที
เหรอครับพี่ร้านเข้าแล้วเหรอครับ
ใช่คนเข้า
ใช่ครับเขาบอกประกาศมาแล้ว
แล้วมันหวดได้ยังครับ
รอ test ครับ
เนี่ย test อยู่มั้งเขาน่าจะเปิด test อ๋อ
เมื่อกี้เห็นเขาประกาศ
เดี๋ยวเราไปกันทั้งแก๊งเลยนะครับงานร้านอะ
ได้ครับ
อุ้ยเนี่ย
เนี่ยครับ
มา
มาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
แล้วเนี่ยพี่
นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
อ๋อมันเนี่ยมีร้านเดียวด้วยครับพี่ไปไปว่าครับร้านครับมือหนึ่งมือหนึ่ง
ไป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  ไปไปไปหมดเลยไปหมดเลยเราไปหมดเลย
อ๋ออยู่
พี่ชายมาขนาดไหนจ้ะนี่
อ๋อ โตโยโต้พี่มาโตโยโต้ พี่มารถโตโย
เดี๋ยว ปิ้งไก่ขับให้จ้ะ
พี่มารถโตโย
คันนี้ดิไปไหนอะมาคันนี้ดิเพื่อน
พี่มารถโตโย
โอ้เปลี่ยนคันดีกว่าจ้ะพี่ชาย
นี่ไก่มาคันนี้
โอเคเองก็ไปได้เดี๋ยวพี่ขับโตโยไป
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาบาร์เทอร์เจสตี้ไม่เอา
เดี๋ยวพี่ขับโตโยดีกว่า อุ๊ย นี่ไง อาทิตย์ลูกหมีเห็นไหมมีคนเรียกผมเป็นลูกแล้วด้วย น้องอาทิตย์น่ารักจะตายเห็นไหมครับ มีหมามีด้วยเห็นไหม